สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาเจอกันกับอิ๋วอีกแล้วนะคะ ที่ช่องสาวกาฬสินธุ์อินเยอรมันจ้า วันนี้อิ๋วก็เลิกงานแล้วก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้จะแวะเข้าสวนก่อนที่จะเข้าบ้านค่ะ เพราะว่ามีแดดเนาะ 2-3 วันก่อนหน้ามีฝนตกจ้า จะเข้าไปดูหน่อยว่าเถาบวบกับเถามะระที่อิ๋วตัดเถาทิ้งไว้แต่ว่ายังไม่ได้เอาเครือมันออกนะคะ สภาพมันเป็นยังไงเนาะ สวนตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ เพราะว่าหนาวมาแล้วจ้า เดี๋ยวจะเข้าสวนไปดูสภาพสวนกันนิดนึงนะ มาจ้าไปดูด้วยกันค่ะ ลงรถมาแล้วนะคะทุกคน อากาศวันนี้13 องศานะคะ แล้วก็มีลมเนาะ ก็เย็นๆ เย็นๆ หนาวๆ นิดนึง เดี๋ยวเราเดินไปดูสวนกันค่ะ อุ้ยท้องฟ้าใสมากเลยค่ะวันนี้ หลังจากที่ 2-3 วันก่อนหน้านะคะ ฝนตกเนาะ นี่ก็สภาพสวนหินของอิ๋วค่ะ ร่มที่อยู่ตรงนี้นะคะ เอาออกไปแล้วเนาะ มะเขือเทศเดี๋ยวก็จะเอาออกเหมือนกันนะคะ นี่แปลงผักอิ๋วเกลี้ยงแล้วจ้ะ เหลือแต่กระเทียมนะคะ แล้วก็ขึ้นช่าย ตะไคร้เหลือนิดหน่อย เดี๋ยวจะไปหาซื้อไก่มาทำนึ่งไก่กินนะคะ นี่จ้า อิ๋วตัดเถาไปแล้ว ใบมันก็ร่วงแล้วนะคะ แต่ว่าเครือยังไม่ได้เอาออกเนาะ เดี๋ยวจะเอาเครือออกจ้ะ ดูสิ ตายเรียบแล้ว พริกที่เก็บไปนะคะ อิ๋วยังไม่ได้เอาต้นออกเนาะ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วจะมาเอาออกวันนี้แหละ ถ้าไม่ขี้เกียจนะคะ ดูก่อน อันนี้ก็จะเป็นเถาถั่วฝักยาวนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาออกเหมือนกัน ตรงนี้เคยเป็นที่ของมะเขือเปราะนะคะ ตอนนี้ก็ไม่เหลือแล้วจ้า อากาศดีจังวันนี้ ดูรอบๆบ้านจ้ะ เดี๋ยวเข้าบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนค่ะ ว่าจะเข้าบ้าน เดี๋ยวให้ดูสวนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็เป็นขึ้นช่ายเหมือนกันนะคะ โรสแมรี่ สะระแหน่จ้า สะระแหน่นี่ทนหนาวมากๆเลยนะคะ ไม่ตาย ด้านหลังบ้าน รั้วที่เราตัดกันไปเมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้วนะคะ 1 หรือ 2 อาทิตย์ที่แล้ว ป่าหลังบ้านจ้า อันนี้ก็ทนหนาวนะคะ ไม่ตายเช่นกัน บางวันก็จะเห็นกวางวิ่งเล่นแถวเนี้ยค่ะ สวนน้อยๆ ตรงนี้เป็นที่นอนของน้องลักกี้นะคะ แมวตัวอ้วนกลม เขาเสียไปตอนต้นปีเนาะ ก็ฝังเขาไว้ตรงนี้ การาจนะคะ ก็เก็บเครื่องไม้เครื่องมือ ผักที่อยู่ตรงนี้ ผักบุ้ง เดี๋ยวจะเอาออกแล้วนะคะ เหลืองละ ผักชีสวยมาก แล้วก็ผักชีลาวจ้า โอเค อัปเดตรอบบ้านและเข้าบ้านกันจ้ะ วันนี้อิ๋วทำนึ่งปลานะคะ จะกินกับแจ่วมะกอก เดี๋ยวจะชวนเพื่อนๆ มาทำแจ่วมะกอกกันจ้า มาดูหน้าตากันเลย นี่จ้า ปลาเฮา อุ้ย ร้อน ผักก็มีแครอท มะระ บวบหอมนะจ้า แล้วก็ผักกาดจ้า เบิ่งบวบหอมอิ๋วเหลืออีก หน่วยยาวๆ สิแช่แข็งได้บ่ฮึ กินบ่ทันจ้า มาเบิ่งส่วนประกอบของน้ำพริกมะกอก เอา ลืมบักกอก เดี๋ยวเอาบักกอกจากตู้เย็นกันจ้า มาจ้า ทีนี้มาเบิ่งส่วนผสมกันเนาะ น้ำพริกบักกอกเฮา แจ่วบักกอกเฮาก็สิมีผักชีจ้า มีบักนาว บักกอกสองหน่วย หอมจี่ กระเทียมจี่ มื้อนี้ใส่เป็นพริกป่นจ้า น้ำปลาร้า ส่ำนี่ล่ะจ้า ส่วนประกอบ เดี๋ยวเฮามาตำกันเลยจ้า ใส่พริกป่นลงไปจ้า ถ้าไผสะดวกคั่วใหม่ก็คั่วใหม่ได้เลยเด้อจ้า อิ๋วสิตำให้มันได้กลิ่นหอมระเหยของพริกป่นจักหน่อยนะจ้า ประมาณนี้นะจ้า ก็สิใส่หอมลงไปเลยจ้า หอมจี่ อิ๋วเอาเข้าในเตาอบนะจ้า แล้วก็กระเทียมจ้า ตำรวมกันให้ละเอียดจ้า ประมาณนี้จ้า ทีนี้เฮาก็สิใส่บักกอกลงไปตำนำเลยจ้า ตำจ้า พอโขลกเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็บีบมะนาวลงไปนิดนึงเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ความเปรี้ยวเราได้จากมะกอกอยู่แล้วเนาะ ใส่มะนาวเข้าไปเพิ่มความเปรี้ยวแล้วก็ความหอมจ้า แล้วก็โขลกต่อให้เข้ากันดีจ้า ว่ามันกดวิดีโอล่ะพี่น้อง ก่อนหน้านี้อิ๋วใส่ไอ้อิหยังก็น้ำปลาร้านะจ้า น้ำปลาร้า แล้วก็บีบบักนาวไปซีกหนึ่งจ้า แล้วก็ต้นหอมลงไป เนี่ยจ้า ส่ำนี่ก็คือได้แจ่วแล้วจ้า เดี๋ยวอิ๋วสิตำให้มันเข้ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ แจ่วมะกอกของเราก็พร้อมรับประทานแล้วจ้า ตำค่อยๆ เนาะ เพราะเฮาใส่น้ำปลาร้าไป เดี๋ยวมันสิฟงใส่ตาจ้า แล้วละจ้า ทีนี้ก็ชิมดูนะจ๊ะ ว่าได้รสชาติดีหรือยัง แซ่บบักคักจ้า สุดยอดเลย ผู้ใดบ่เคยกินแจ่วบักกอก ลองตำกินเบิ่งเด้อจ้า สุดยอดอีหลี นี่คือหน้าตาของแจ่วมะกอกของเรานะคะ รสชาติคืออร่อยสุดยอดเลยค่ะทุกคน ทำตามได้ง่ายๆ เลยนะคะ เดี๋ยวอิ๋วจะตักใส่กล่องทัปเปอร์แวร์เลยค่ะ สะดวกในการเก็บเนาะ กล่องของเราจ้า กินก็แค่เปิดฝานะคะ กินเสร็จก็ใส่กล่องแล้วก็เข้าตู้เย็นได้เลย สะดวกมากๆ แซ่บอีหลี เรียบร้อยจ้า เมนูของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ปลานึ่งนะ กินกับนี่เลยจ้า แจ่วมะกอก ใส่กล่องไว้แบบนี้สะดวกนะคะ ตอนกินก็เปิดฝาเนาะ กินเสร็จก็ปิดฝาแล้วก็เข้าตู้เย็นได้เลยจ้า วันนี้ไม่ได้กินให้ดูนะคะ อิ๋วจะรอให้ปลาเย็นก่อน เพราะว่า EP นึ่งปลาคราวที่แล้วนะคะ กินตอนที่มันร้อนมันกินยากมากเลยทุกคน ก็เอาเมนูนี้มาเสนอให้เพื่อนๆนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะ ถ้ายังไงถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า